ก็ ไม่ได้ให้อาหารมาเกือบอาทิตย์ครับก็ลองเปลี่ยน จากฮอทดอกเป็นจากไส้กรอกเป็น เนื้อไก่สดๆดู ก็เมื่อสักครู่ให้ไปก็ทานนะ ทาน 6-7 ชิ้นละ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอ ความแรง มันไม่แข็งไม่ไหว มันเหมือนคนชินชา ไม่
สงสัยจะอิ่มแล้ว
ไม่ฟัง แล้วมีเธอเดินเข้ามา
ก็พอเขาทานก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดู
เข้ามาฟังในลิ้นชัก ที่ติดใต้ตัว
อาหารใหม่คงกินได้ไม่เยอะ
หายใจเมาเมา มาแบ่งปันที่ลา มาเข้าใจ ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองจึงสำคัญ
เดี๋ยวถ้าทานไม่หมดก็ต้องตักออกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเสีย
เก่งมาจากไหน
แล้วโรคจะตามมาไม่รู้ว่า
ใจยัง
ปลาตะเพียนจะกินหรือเปล่า
เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
ก็คง อินฟิเนตยังไม่เอาเลย <laughs> เดี๋ยวก็รอสักชั่วโมงถ้าตะเพียนไม่จัดการก็คงต้อง
วันนี้เป็นไงเป็น
ค่อยว่ากัน
รักเธอ
ก็ดูจากท้องแล้วก็
รู้ว่า
เป่งขึ้นเยอะ
ก็อย่าทำให้
ได้ขนาดนี้ก็ดีนะครับสำหรับช่วงอากาศร้อน
จากลง มีเรื่องที่
หลังยกไหมช่วงหน้าหนาวยกมากกว่านี้นะ
พอทำใจ
ช่วงหน้าร้อนไม่ค่อยยกเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะ
เจอ
พอไม่ค่อยกินแล้วก็ร่างกายก็ดึงไขมันช่วงหลังไปใช้ แต่ก็ พยายามอัดเต็มที่ครับไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่เขาไม่ยอมกินเอง ก็ฟังเพลงไปเรื่อยครับ เดี๋ยวรอเพลงจบก่อนค่อยว่ากัน ไฟก็มี2ดวงนะ ปิดก็ เป็นหลอดแดง แต่หลอดแดงมันไม่ค่อยส่องถึงเพราะว่ามันมีกระจกกั้นอีกทีหนึ่ง ก็เอาแค่สมมุติว่า ช่วงร้อนก็เอาแค่หลอดแดงเพราะว่าไม่ต้อง เพิ่มอุณหภูมิมาก แต่ถ้าอยาก เสริมฮวงจุ้ยเสริมโงเ่เฮงก็ จัดไฟใต้น้ำไป เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมันเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
ตอนนี้
คือเรื่องจริง
คือเรื่องจริง
ลาแล้วครับ เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อย วันนี้เมื่อว่ายไม่ค่อยกลางนะ ลู่ๆหน่อย หรือว่ากินไปอิ่มก็เลยว่ายลู่ๆลาแล้วครับ ลองเล่นกัน ไม่ค่อยกลัวแล้วเริ่มว่ายกลางแล้ว ก็เริ่มไม่กลัวแล้วก็ใช้ได้แล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการเลี้ยงปลามังกร ให้เขาเล่นกับเราดีกว่า สัตว์เลี้ยง จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับเจ้าของ ลาแล้วครับแค่นี้ครับ